องค์กรคุนหลุน ข้าจะไปดูงานราชบุตรเขยพวกเจ้าเข้าไปก่อน ถ้าหากว่าสู้กับพวกเขา พวกเขาจะคิดว่าข้ากำลังเปิดศึกกับสำนักพ่อมดหรือไม่ อ้อไม่ว่าจะคิดยังไงก็ต้องเฝ้าสังเกตการณ์ให้ดีจะดีกว่า ขอโทษทุกท่านที่ตื่นสาย ด้วยหญิง ท่านนักบุญหญิงมาด้วยเหรอ วันนี้คึกคื้นจริงๆ ฉันนั่งตรงไหนดีนะ ท่านนักบุญหญิงไม่ถือว่าช้า ข้าต่างหากเป็นคนช้าสุด เจ้าสำนักสวีมาแล้ว เจ้าสำนักคุนหลุน สวีซิ่งโหยว ไม่นึกว่าคนชั่วอย่างสวีอิงยังจะหนุ่มขนาดนี้ เสวียนเซิน เมื่อเช้าได้ยินว่านักบุญหญิงแห่งลัทธิพิษได้ปรากฏตัวขึ้นไม่นึกว่าวันนี้จะได้พบท่าน สวีซิ่งโหยว ได้ยินว่าศิษย์ของท่านผู้นำเช่นนี้ถือเป็นเพื่อนของข้า เชิญนั่งกับข้าเซ เซียวอิง นั่งสิ บรรยากาศแปลกๆ ประหลาดจริงๆ ท่านผู้นำไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่เจอกันนานนะ เพื่อน พวกท่านเคยได้ยินมาแล้วว่าข้ามาเมืองหลวง เพื่อส่งจดหมายลับฉบับหนึ่ง จดหมายฉบับนี้ เจ้าสำนักคุนหลุนสวีซิ่งโหมอบให้ข้า เนื้อหาจดหมายลับเป็นสิ่งที่ทุกคนได้เห็นบนท้องถนนเมื่อไม่นานมานี้ องค์ชายสามหยูจิงร่วมมือกับเหล่าขุนนางก่อความวุ่นวาย ตอนนี้องค์ชายสามถูกคุมขังอยู่ในจวนแล้ว การที่คนในสำนักอูหลินเข้ามาแทรกแซงกิจการเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เป็นความประมาทของผู้นำสำนักของข้าเอง แม้ว่าข้าจะไม่ใช่คนส่งจดหมายลับนั้นไปให้ ท่านผู้นำท่านก็เรียกพวกมาประชุมแล้วจะเรียกข้ามาทำไม พูดมาตรงๆเถอะ ความผิดของข้า ข้าจะเป็นคนรับผิดชอบเอง เจ้าสำนักสวีมีความรอบรู้ ด้านเป็นวัยรุ่นที่โด่งดัง ดังนั้นการปกครองราชสำนักจะต่อสู้มากกว่าข้า ข้าเรียกเจ้ามาในวันนี้เพื่อมาอธิบาย ข้าเต็มใจจะยกตำแหน่งผู้นำและให้เจ้าสำนักสู่ ท่านผู้นำต้องการบัลลังก์ จู่ๆก็มาเนี่ยนะ จะเปิดศึกอีกไหม นี่คือวิธีที่เขาคิดเหรอ เขาเลือกยอมแพ้เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ หากผู้นำมีภารกิจสำคัญมอบให้ข้า ข้าสวียิน ยินดีแบ่งเบาภาระให้เจ้า ตำแหน่งท่านถือว่าสำคัญมากจริงๆ ข้าเตือนทุกคนการกระทำทุกอย่างบนโลกต้องมีคนทำอยู่แล้วอย่าคิดมาก มากมายและให้วุ่นวายในยุทธภพเลย เจ้าเป็นเจ้าสำนักเพราะรู้สึกผิดงั้นเหรอ แล้วเจ้าสมรู้ร่วมคิดกับนักบุญหญิงแห่งลัทธิพิษ ความสัมพันธ์ซับซ้อนของเจ้ายากจะปกปิด เจ้ากลับเป็นศัตรูของลัทธิพิษแล้วก็ทำลายราชสำนักต้าเหยียนของเราใช่หรือไม่ เจ้าสำนักสวีไหว้วานให้พวกเธอส่งจดหมายลับมาเพื่อความมั่นคงของต้าเหวยแต่กลับมาให้จดหมายลับปลอมๆเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการบรรเทาภัยพิบัติ จ้านเฟิงนายต้องการอะไรกันแน่ ตั้งแต่อยู่สำนักจิงเฉิง ฉันรู้อยู่แล้วว่านายมีบางอย่างผิดปกติ ไร้สาระ เจ้าเออเออข้าเชื่อใจในความจงรักภักดีของเจ้าพันธมิตรต่อปุลิม และต่อราชวงศ์ต้าเหยียน คำพูดของหัวหน้าพรรคสวีทำให้เขาถอนตัวไปได้งั้นเหรอ ถ้าอยากจะทำให้ทุกคนใจเย็นลงก็ต้องทำตัวให้มันดีๆหน่อยเซท่านผู้นำไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้ เพราะว่า เขาเป็นถึงองค์ชายหกของราชวงศ์เรา ไม่มีทางทรยศท่านลุงอย่างแน่นอน องค์ชายหกเหรอหมายความว่าสำนักปูลิมอยู่ในการปกครองของราชวงศ์มาโดยตลอด วูหลินที่ถูกราชวงศ์ควบคุมไร้สาระสิ้นดี ทุกคนแยกย้ายกันไปก่อนเธอเรื่องที่เหลือข้าจะคุยกับประมุขคนใหม่เป็นการส่วนตัว แค่พูดไม่กี่คำคิดจัดการพวกเราแล้ว การคัดเลือกผู้นำบูลิมเป็นมาตรฐานการคัดเลือกนักรบห่าวจือ ใช้อาวุธของทหารครับ ไอ้ลู่ยินเจอไอ้คนทรยศจากลัทธิปีศาจหลังจากออกจากเจ้ายุทธแห่งมารเขาก็หายตัวไป อายุสิบห้าปี เด็กหนุ่มอัจฉริยะที่เลือกศิลปะการต่อสู้ของสำนักทั้งสี่ ขอไว้ชีวิตข้าด้วยอ่าพี่สู่ความแค้นส่วนตัวเราในวันนี้ก็ถึงตาแล้วนะ มีเรื่องที่พูดต่อหน้าทุกคนไม่ได้เหรอ เจ้าเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับเรื่องโง่ๆขององค์ชายเหลียนเซี่ย พูดต่อสาธารณชนว่าตบหน้าฉัน แต่ถึงยังไง ฉีเจินเจ้าเคยเป็นเพื่อนรักของข้า ยามนี้ข้ามอบตำแหน่งผู้นำให้เจ้าแล้วนะ คิดจะเป็นพวกเดียวกับองค์ชายเก้าอีกหรือ ข้าก็เป็นองค์ชายแห่งต้าเว่ย เหตุใดถึงพูดว่าข้าทรยศ หากข้าส่งจดหมายลับใส่ร้ายองค์ชายสาม เมื่อนั้นองค์ชายเก้าจะได้กำจัดข้าและให้เจ้ามาแทนที่ข้า หากข้าพบข้อเท็จจริงของจดหมายลับนี้ จะไม่ถูกส่งมอบให้ ข้าจะถูกใส่ร้ายว่าเป็นนักโทษของสำนักบูลิม และเป็นพันธมิตรพ่อมดพิษ มีสองทางเลือก ทางก็เป็นทางตัน นี่คือแผนการของเจ้า ท่านผู้นำเอ่อเรื่องเช่นนี้จำเป็นต้องมีหลักฐาน หลักฐานไม่ได้อยู่กับข้าแล้ว นำตัวซวนอูมา เป็นไปได้ยังไง ท่านอาจารย์ ท่านจะยั่วยุเรื่องของบูลิมจริงเหรอ วันนั้นศิษย์พี่เสวียนหมิงวางแผนทำร้ายข้า ทำให้ข้าคิดว่าเสวียนเซินขโมยจดหมายลับไป แต่นั่นกลับเป็นเพราะว่าเสวียนหมิงกับเสวียนเซินร่วมมือกัน ต้องการกำจัดกับดักของข้าก่อน ตอนนั้นเสวียนเซินคิดว่าข้าตายแล้ว แต่ว่าข้ากลับถูกใต้เท้าลู่ช่วยไว้ แล้วก็จะถูกใต้เท้าลู่ต่อยจนตกลงไปในใต้หน้าผา และกลับมีชีวิตอยู่ได้ ฉันประเมินเธอต่ำไปจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะความดื้อรั้นของเธอคงไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ข้าไม่ถือที่จะส่งเจ้าอีกหรอกนะ ใจเย็นๆก่อน ซื่อฝูไปส่งนะ หยุดนะ ที่แท้คือพลังของหนอนไหมทองนี่เอง แต่พลังของเจ้ามีปัญหานะ เจ้ากำลังถูกกลืนกินแล้วตัวเจ้าเองก็ยังไม่รู้อีก บาดแผลไม่หายดีนี่มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องซวนอูไม่รบกวนท่านลู่หรอก ฉันเป็นคนช่วยชีวิตเขาไว้ เขายังคงเป็นคนสำคัญของสำนักคุนหลุน ควรให้คุนหลุนเป็นคนจัดการ ขอบคุณครับเทพบุตรลู่ เทพบุตรลู่ผมบาดเจ็บสาหัสจนจะหายไม่หายกรุณาส่งผมให้พวกเขาเถอะครับ เออหยุดนะเสวียนหมิง เจ้าจะฆ่าแม้กระทั่งเพื่อนของเจ้าเองหรือ ตึก ตึก คนที่ขัดขวางการทำงานใหญ่ของข้าต้องตายแน่ๆ เจ้าอยากเป็นอันดับต่อไปหรือไม่ ซวนอิง